จิตอันดีงดงามผ่องแผ้วดุจดังดวงแก้วเมืองศรีลำดวนได้สู่ซอยส่วนสืบศาสนาปฏิปทาภานังคาโนโชติปัญโย เป็นนามอาจารย์ ใน ถิ่นฐานเมืองศรีลาลาดงดงามโอภาสที่ลาดเมืองธรรมบ่ตกต้อยต่ำบ่เสื่อมบ่สูญหุ่งเฮืองไพบูลย์เลิศลำอำไพ จาริกไปทั่วไทยเขตแคว้นจนถึงดาวแดนเมืองพุทธาภูมิถิ่นฐานชุมนุมในพุทธาการอินเดียเนปาลจาริกธุดงค์เพื่อนำห้อยองค์ พระศาสดา